หลังจากที่เราได้มีการประกาศเนาะที่หกกุมภาพันธ์นะวันนี้ก็เรียกว่าเป็นก้าวแรกที่จะสร้างการรับรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับ ที่เราจะมีประธาน เรียกว่ากคศเขตนะคะเกิดขึ้นทั้งหมดสองร้อยสี่สิบห้าเขตวันนี้ก็มีผู้ที่เข้าร่วมที่เป็นคณะองค์คณะประมาณ สองพัน กว่าคนนะคะก็ก็เป็นการเน้นย้ำในเรื่องของ การกระจายอำนาจนะในเรื่องของบุคคลเนี่ยสู่พื้นที่นะคะตลอดจนเน้นเรื่องของธรรมาภิบาลเรื่องความโปร่งใสต่างๆนะคะที่ต้องการที่จะให้ให้ให้คุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยได้มีความเชื่อมั่นได้มีขวัญกำลังใจในการที่จะทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนให้กับ ในการขับเคลื่อนให้กับการให้การศึกษานะคะซึ่งก็วันนี้ก็คงจะเป็นการสร้างการรับรู้แล้วก็เป็นการเน้นย้ำในเรื่องของหน่วยงานที่จะต้องมีการส่งมอบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกสจนะคะที่ต้องส่งมอบงานต่างๆซึ่งก็คงจะต้องมีระเบียบอะไรต่างๆในการที่ต้องส่งมอบให้กับองค์คณะขององค์คณะกคศกคศเขตนะคะตลอดจนนะคะเดียวกันก็ได้ ได้ได้เน้นย้ำว่า วันนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นการก้าวย่างใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้มอบให้ทางกคศเนี่ยได้ติดตามประเมินผล หลังจากที่เรามีกคศเนี่ยแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมี อะไรต่างๆหรือที่จะต้องมีการปรับ เพื่อให้สอดรับแล้วก็ให้ให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นให้ด้วยกันเราก็ได้คือพูดง่ายๆว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งแล้วก็คือจบไปแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ต้องการที่จะดูแล้วก็ ปรับพอมันนำสู่การปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยจะมีประเด็นอะไรต่างๆที่เราควรจะต้องมาปรับได้หรือเปล่าแต่เป้าหมายสำคัญก็คือในการจัดในครั้งนี้เนี่ยในการตั้งกคศเขตครั้งนี้ก็เพื่อให้เกิด การกระจายอำนาจสู่พื้นที่ให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นให้การทำงานในเรื่องของความโปร่งใสให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้มีธรรมาภิบาลนะคะ ให้ให้ก็ฝากในทางทางคณะกรรมการของประธานและคณะกรรมการเขตพื้นที่เขตได้ได้นำไปค่ะ
รัฐมนตรีมั่นใจกับระบบไหมคะว่าเราจะป้องกันแบบไม่ให้มีเรื่องอะไรแบบเรื่องรับผลประโยชน์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมั่นใจกับระบบมากน้อยแค่ไหน
คือในในส่วน เราต้องยอมรับก่อนว่าในส่วนเจตนารมณ์ของส่วนกลางที่ที่เราได้มีการ ฟอร์มแล้วก็ไม่ว่าสิบเอ็ดคนที่เรามีองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นที่เป็นตัวแทนทั้งทั้งเราต้องการให้มีส่วนร่วมไม่ว่าจะองค์คณะที่เราเป็นองค์คณะกคศเขตนะไม่ว่าจะเป็นสิบเอ็ดคนเนี่ยไม่ว่าจะมาจากตัวแทนของคุณครูตัวแทนตัวแทนเขตพื้นที่ตัวแทนผอโรงเรียนหรือว่าตัวแทนของผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมาจากเขตพื้นที่นะคะหรือแม้กระทั่งตัวแทนจากท้องถิ่นก็ดีกับตัวแทนของกสจเพราะฉะนั้นองค์คณะเนี่ยเจตนารมณ์เราต้องการให้มีความหลากหลายมีความเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะโปร่งใสนะคะในการที่จะจัดการการศึกษาแล้วก็รวมกันรวมไปถึงการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นในขณะเดียวกันอ่ะเอ่อคนนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะเมื่อกี้ท่านอภรก็คงได้กล่าวแล้วว่าเออองค์เราคิดว่าโครงสร้างของเราเนี่ยเราก็เราเราก็คิดว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วก็มั่นใจในขณะเดียวกันเนี่ยองค์ประกอบของคนเนี่ยก็มีความคนบุคคลเนี่ยก็มีความคนปฏิบัติเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเช่นเดียวกันนะคะในการที่เป็นในการที่จะต้อง ขับเคลื่อนนะคะในแนวใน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 โครงสร้างตรงนี้นะให้ให้ให้โปร่งใสเพราะฉะนั้นเรื่องคนเนี่ยก็เป็นนะคะให้ช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเขตพื้นที่ก็ดีแล้วก็ ในองค์คณะก็ดีให้ช่วยกันในการที่จะขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยให้ให้ให้โปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมาภิบาลมากที่สุดค่ะ
ถ้าเกิดมีเรื่องหลังจากนี้ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรร้องเรียนเข้ามาแล้ววันนี้ก็พร้อมตรวจสอบอย่างเต็มที่
ค่ะถ้ามีเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่ที่พร้อมตรวจสอบแล้วก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมในทุกประเด็น
มันมีค่ะอย่างที่ท่านอภรบอกค่ะคือระบบเราดียังไงก็ตามแต่มันก็จะมีเรื่องคนที่อาจจะทำให้แบบระบบมันแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะไปตรวจสอบหรืออะไรยังไงบ้างคะในเรื่องของคน
ค่ะคือตรงนี้ก็คือว่า ก็มันเมื่อเกิดเหตุก็จะทราบอยู่แล้วแล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็ได้ก็ทางกคศเองก็อย่างที่พูดว่าเราก็มอบให้กคศเองเนี่ยก็หลังจากที่มีระบบนี้เราก็ไม่ได้ปล่อยเลยทีเดียวก็ได้ให้ติดตามแล้วก็ประเมินดูว่าอะไรที่ยังเป็นช่องโหว่หรือเป็นอะไรที่ยังเกิดจากปัญหาที่คนหรือเกิดจากที่ระบบถ้าเกิดจากที่ระบบเราก็จะได้มาปรับในเรื่องของระบบของเราเนี่ยให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น